ไม่ได้มีแค่อาชีพเดียว น้อยคนจะรู้ว่ามีสมบัติ หนึ่งร้อย ไร่ อาณาจักร ‘บัวขาว บัญชาเมฆ กว่าจะมี หนึ่งร้อย ล้านไม่ได้มีแค่อาชีพเดียว หลังจากที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของดำเดอเด็กออ่างทอทหารคอควายออ่างมอม้าบัวขาว บัญชาเมฆนักชกมหาชนขวัญใจชาวไทยที่กรุงเทพได้ปิดตัวลงไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากหมดสัญญากับเจ้าของที่และไม่สามารถรองรับปริมาณของลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาฝึกมวยไทยเป็นจำนวนมาก ทำให้บัวขาวตัดสินใจย้ายที่ตั้งค่ายมวยแห่งใหม่ไปตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งอาณาจักรแห่งใหม่นี้มีชื่อว่าบัวขาว วิลเลจ ที่ต้องบอกว่ามีการบริการที่ครบครันมากกว่าเดิมทั้งค่ายมวย ร้านอาหารและรีสอร์ท จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของนักเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวและเดินทางเข้าพักผ่อน สำหรับบัวขาววิลเลจแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม โซนคือร้านอาหาร ค่ายมวยและห้องพัก โดยส่วนของสถานที่พักผ่อนของเหล่านักเดินทางมีทั้งในส่วนของร้านอาหาร และร้านกาแฟที่แฟนๆ สามารถแวะเข้าไปถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆ รายล้อมไปด้วยภูเขา ท้องนา ไร่สวนเรียกว่าท่ามกลางธรรมชาติสุดๆ ขณะที่รีสอร์ทที่พักจะมีทั้งหมด สิบ หลัง ซึ่งเปิดให้ผู้เข้าพักได้อาศัยแบบวิถีชนบท เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นและศึกษาเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียงตั้งแต่ขั้นตอนการทำไร่ ทำนาและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งสามารถนำผัก และไข่ที่ได้จากในฟาร์มมาทำอาหารทานได้เองในส่วนของสถานที่ฝึกซ้อมมวยแห่งใหม่ ภายใต้ชื่อ ค่ายมวยบัญชาเมฆ ก็ตั้งอยู่ภายในบัวขาววิลเลจ โดยเปิดให้ทุกคนที่อยากเรียนรู้การชกม และออกกำลังกายเดินทางเข้าใช้บริการ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติ ที่อยากเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยขนาดดั้งเดิมเข้ามาใช้บริการมากทีเดียว